What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะฮะของที่ผมสั่งมา รอแสนนานนะฮะก็มาถึงแล้วนะครับ กับตัวนี้เลยนะครับ Towerbox นะครับ เป็นเซ็ต Wooden Stool นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า เฮ้ย กล่อง Towerbox มันก็คือกล่องไอ้กล่องใส่รองเท้าทั่วไปใช่ไหม แต่คือทำไมมันมี สองชิ้น ทำไมมันมีชิ้นนี้ด้วย ชิ้นนี้คืออะไร กับหัวอยู่นะฮะ Sneaker Wooden Stool นะฮะ ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรฮะ มันคือเป็นกล่องเก้าอี้นะฮะ แล้วก็บวกกับกล่องรองเท้า เรารักรองเท้า เรารักในการแต่งห้องแต่งบ้านนะฮะ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่ผมซื้อจาก Carnival นะครับ เดี๋ยวนี้ Carnival เขาทำเฟอร์นิเจอร์แล้วเว้ย งงจัดเลยนะฮะ มาในยุคของโควิด ที่ทุกคนรักการแต่งห้องแต่งบ้านนะฮะ ตัวนี้เป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ขอบคุณ Towerbox นะครับ ที่ให้ผมมาซื้อนะฮะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ยังไงก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ทักมา inbox มาได้นะครับ สินค้าใหม่ๆเดี๋ยวจะรีวิวให้แบบอย่างดีเลยนะฮะ มาเริ่มดูกันดีกว่าเนาะ กล่องรองเท้ากับ stool ที่นั่งใส่รองเท้า มันหน้าตาไงฮะ เริ่มแรกเราต้องมา unbox ก่อน ว่าไอ้กล่องเท้ามันหน้าตาไงขออนุญาตฮะเฮ้ยโหแปลกว่ะไอ้มาแล้ว อันนี้คือ กล่องรองเท้านะฮะ โอ้โหมันสูงขนาดนี้ไปแล้ว คือคืออย่าอย่าหวังนะว่าแกะออกมาแล้วใช้ได้เลย มันต้องมีการประกอบนะฮะ โอเค แพ็คมาอย่างดีครับเก็บก่อนของมีคม โอ้โห แพ็คอย่างดีนี่นะมีการแบบปิดมุมปิดมุมด้วย เออดีว่ะ มีมีหูหิ้วด้วย เฮ้ย นี่วิธีการประกอบนะ บอกชัดเจนเลยนะ เฮ้ย นี่คนนี้ใครอะซันนี่ปะพี่เผือกนี่เห็นไหมมาละ อันนี้คือกล่องนะ อันนี้คือฝาแล้วกัน เอาวางไปก่อน ต่อไปคือพวกกล่องทั้งหลายเนี่ย อ๋อ ลืมบอกว่าเซตนี้กล่องมันจะเป็นสีดำนะ นี่เห็นปะกล่องมันจะเป็นสีดำแบบนี้ หลายๆคนแบบเฮ้ยทำไมไม่ใช่สีใสอ่ะ นี่ชุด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 นี้มันเป็นกล่องสีดำนะครับ มาเริ่มประกอบกันดีกว่าเนาะ อ๋อ นี่นี่เขาเขามาให้หมดแล้วเนี่ยเห็นปะอันนี้ฝา อันนี้ตัว body อันนี้ตัวฐานนะครับ เริ่มประกอบกันดีกว่านะอ่าลืมบอกไปนะครับว่าคนที่จะสั่งตามผมอะไอ้ Sneaker Wooden Stool เนี่ย ถ้าเกิดคนที่สั่งหลังจากช่วง pre-order นะ จะไม่ได้กล่องอันนี้ คือทั้งเซตเนี้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดสั่งในช่วง pre-order คุณจะได้กล่องนี้มาชุดหนึ่งก็คือ หก กล่อง ก็คือเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งกล่องเท้าเนี่ย สองพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดสั่งหลังจากเนี้ยหลังจากดูคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยอยากจะสั่ง คุณต้องไปสั่งกล่องแยกอีกประมาณพันกว่าบาทนะครับ ประกอบกันดีกว่า เอ้ยประกอบง่ายเว้ย เออฝาฝาอย่างงี้ฝาอย่างงี้ เฮ้ยเราต้องใส่ฝามันปะวะ มานะ อ๋อฝามันใส่ทีหลังได้ อ๋อฮะ ฝาใส่ไงวะ ฝาใส่อย่างงี้เหรอ กดเข้าไป เออประกอบง่ายว่ะ เฮ้ยกดแล้วเว้ย เอออาจีมาช่วยพี่ประกอบมา เสร็จแล้วครับประกอบอย่างรวดเร็วเราใช้เวลาประมาณกี่นาทีเจ ห้านาที
ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถือว่าประกอบง่ายนะฮะนี่ คือคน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 จะติดภาพแบบกับการใช้กล่องแบบเนี้ยอย่างนี้ฮะ เอองั้นแล้วก็ลอง มันเปิดด้วยมือเดียวได้ เออแล้วเราไม่เคยเห็นสีนี้ด้วย อันนี้ยังไม่จบอันนี้คือแบบ basic คนอื่นเขาใช้กันอย่างเงี้ย basic basic ไป นี่ฮะมาเจอนี้โหเครียดเลย กล่องนี้ยังหนักนะฮะอันนี้คือไม้ โห ทำไม อันนี้คือ Towerbox Sneaker Wooden Stool ภาษาอังกฤษเลยบอกเฮ้ยพี่ มันคืออะไรวะรู้จักแต่คำว่า wood wood ก็คือไม้แต่ stool มันคืออะไร stool มันคือเก้าอี้นั่งแบบเตี้ยๆแหละมันคือกล่องเก้าอี้นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนมันประกอบยังไงอาจจะยากนะรอบนี้ โอเคถ้ารูดไปแล้วแบบโดนไม้ทำไง
พาดิ
ผมว่าอย่ารูดเลยดีกว่ากลัวว่ะ เราจะแบบเปิดแบบใช้ใช้มือฉีกอะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหสวยงาม อีเกียวเนี่ยแต่โหไม้สวยว่ะ เอาแล้ว แล้วก็โอ้นี่นี่นี่เจอละ อันนี้คือวิธีการประกอบนะครับเฮ้ยต้องใช้สตูต้องใช้แบบ เครื่องมือว่ะอ๋อเออเออเออดูง่ายไว้ A A B C D E F มีประมาณหกชิ้นแล้วก็มีน็อตให้ตามนี้ สไตล์แบบว่าอีเกียฮะจะไปประกอบปะล่ะ เอาต่อต่อมาประกอบกันมาปิดปิดกล้องก่อนมาประกอบกันเดี๋ยวคนไม่เห็น โอเคเสร็จแล้วนะฮะหลังจากประกอบกี่นาทีจิสิบห้าประมาณสิบห้าเกือบเกือบสิบห้ายี่สิบนาทีนะก็อันนี้แหละคือผลงานของเรานะครับอันนี้คือ Sneaker Wooden Stool นะครับมันคือ stool ก็คือ มันมีมันแบ่งเป็นสามช่องหนึ่งสองสามใช่ไหม เราจะลอง test ก่อนวะลองนั่งก่อนวะ ถ้ามันแปะทำไงอ่ะ เฮ้ย นี่ดูดู นั่งนั่งตรงนี้น่าจะดีอ่ะไอ้สามช่องเนี้ยไว้ทำอะไร ก็คือเอากล่อง กล่องของ Towerbox เนี่ย ใส่เข้าไปนะฮะนี่ โอ้แบบไม้พอดีดันเข้าไปสุดเลย หนึ่ง นี่ หรือว่าเราต้องเอาเข้าไปพร้อมกันวะจิ นี่ไง อ่ะ เราก็หยิบต่อเข้าไปพร้อมกัน อะไรวะเนี่ย สอง อันนี้สุดท้าย เฮ้ย เป็นไงสวยอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายดิใช่ได้
ดูดีเลยอ่ะ
เออดีเลยสมมติว่านี่เรารองเท้าเรา นี่ Air Force One ใช่ไหม อ่าสมมติว่านี่อยู่หน้าบ้านนะเนี่ยเราก็แบบ เก็บรองเท้าฟืบเข้าไปนี่ นี่ฮะเราก็แบบสมมติว่าเรา เอาจะออกจากบ้านแล้วเนี่ยเราก็มานั่งอย่างนี้ อ่ะ แล้วเราจะเปิดกล่องเท้าไง นี่หรอ
ก้มดิก้มหยิบเออ
เฮ้ยมันติดปะวะเฮ้ยมันออกแบบกำลังดีนะ
เออ
ออกแบบกำลังดีนะไม่โดนขานี่ครับปึ๊บ อาจจะนั่งอาจจะนั่งฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็อย่างนี้ เฮ้ยทำให้เขาภาพลักษณ์ดูเสียดีวะ เนี่ยอะไรประมาณนี้ ใช่ไหม เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยมากโอเค สำหรับใครที่สนใจก็ไปสั่งได้นะครับที่ towerbox dot net นะครับผมก็สั่งซื้อตัวนี้ได้เลยครับตัวนี้คือชื่อว่า Sneaker Wooden Stool นะครับเอาไว้แบบว่า จะวางเป็นจะวางไว้แบบเปลี่ยนรองเท้าหน้าบ้านก็ได้หรือว่าอ่าสมมติว่าใครแบบอ่าสมมติว่าใครมีของสะสมก็เนี่ยวางข้างบนได้อย่างนี้เอออาจจะไม่ใช่แบบรองเท้าอาจจะเป็นแบบพวกโมเดล figure เอ้ยเราก็มีโมเดลทำไมเราไม่หยิบมาวะ เออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ แต่งให้มันสวยแบบเออจัดอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยเป็นมุมของบ้านมุมหนึ่งของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนั่นแหละโหโคตรเหนื่อยเลยประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แชร์ Subscribe ออกไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ไปก่อนนะครับผม Peace out.
เหนื่อยจัด
Brush my teeth up, wash my face, throw my clothes on, start my day. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs. Brush my teeth up, wash my face.